มนุษย์สายตรรกะนะคะ สายความคิดสายใช้สมองนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะนึกภาพได้ รู้สึกก็ไม่ได้ ทำสมาธินึกภาพก็นึกไม่ออกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ และกังวลว่าจะ manifest ไม่ได้ วันนี้ฟ้าจะพาไปแฮกสมอง ที่จะทำให้เราอะค่ะสามารถรู้สึกได้ แล้วก็นึกภาพได้มากขึ้น แล้วจะทำให้กระบวนการ manifest ของคุณนะคะ ง่ายขึ้นทันทีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นฟ้าอยากขอบคุณทุกคนนะที่ได้ร่วมเดินทางกันมานะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ได้แบบ subscribe ได้มาเจอกันในไลฟ์หรือว่าเจอกันในแบบตามช่องทางต่างๆนะคะ ขอบคุณที่ได้เติบโตมาด้วยกันนะคะ วันนี้ฟ้าอยากจะรวบรวมประเด็นหนึ่งซึ่งฟ้ารู้สึกว่ามันเยอะหลายๆคนนะถามมาเยอะมากเลยนะคะ ว่าแบบเออพี่เป็นสายตรรกะ รู้สึกว่าเวลาที่เรา manifest หรือว่าเวลาที่เรานึกภาพต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็นึกภาพไม่ได้ แล้วก็มีความกังวลว่าถ้าเรานึกภาพไม่ได้เนี่ยกระบวนการ manifest จะเกิดขึ้นไหม วันนี้ฟ้าจะพาเข้าไปแฮ็กสมองส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้จริงๆมันมันง่ายมากเลย แล้วก็ทำเหมือนแบบเป็นเกมที่เราจะค่อยๆเดินทางไปด้วยกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นนะฟ้าจะพาทุกคนไปดูภาพรวมของการ manifest ก่อน จริงๆแล้วว่าฟ้าไม่ได้อยากบอกว่าเรื่อง manifest มันเพิ่งมาบูมอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะฟ้ารู้สึกว่ามันไม่ได้แบบเป็นแบบนั้น จริงๆกระบวนการ manifest อะก็คือกฎของธรรมชาติอะค่ะ เป็นเรื่องธรรมชาติ คือพระอาทิตย์ก็เหมือนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็พระอาทิตย์ตกอะพระอาทิตย์ก็ขึ้นมาตั้งนานแล้ว แล้วก็ตกมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพียงแต่ว่ากระบวนการ manifest เนี่ยที่ฟ้ารู้สึกว่าได้มาบูมตอนหลังอะค่ะ เพราะว่าเราได้พูดถึงกระบวนการทางสมองมากขึ้น ได้เอามาเกี่ยวข้องกับกระบวนการทำสมาธิ ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าไอ้เรื่องพลังงานที่มันจับต้องไม่ได้อะเราสามารถจับต้องได้นำมาสู่การใช้ชีวิตที่มันแบบง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเข้าใจว่าการ manifest อะเขาเป็นเรื่องของธรรมชาติ เราจะกลับไปที่ต้นกำเนิดหรือว่าธรรมชาติของเขา การ manifest อะค่ะ ที่เราเข้าใจอะเราก็รู้สึกว่าแบบเออมันคือกระบวนการเปลี่ยนความคิดนะ ให้กลายเป็นความจริง เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการเปลี่ยนพลังงานที่ยังจับต้องไม่ได้ เป็นพลังงานที่จับต้องได้ หลายคนติดว่าเฮ้ย manifest คือฉันอยากได้อะไร มันคือการที่เราแค่แบบเฮ้ยส่งหรือเปล่าว่าอยากได้อะไร แต่ทำไมฉันยังไม่ได้สักที เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ คุณไม่ได้รับในสิ่งที่คุณอยากจะได้ แต่คุณได้รับในสิ่งที่คุณเป็น หรือสิ่งที่คุณส่งออกไปนั่นเองค่ะ ทีนี้ทุกคนลองจินตนาการนะ เหมือนตัวเราอะค่ะ เป็นเสาส่งสัญญาณ Wi-Fi เนอะ ฟ้าแบบเล่ามาหลายคลิปละ แล้วก็ส่งสัญญาณออกไปใช่ไหมคะ ไอ้สัญญาณนั้นสัญญาณ Wi-Fi หรือว่าสัญญาณคลื่นวิทยุถูกส่งออกไป ทีเนี้ยไอ้คลื่นที่มันแบบส่งออกไปอะค่ะ มันก็ไปแมทช์กับคลื่นที่มีอยู่แล้วในธรรมชาติ เหมือนเวลาที่เราไปจูนคลื่น เอฟ เอ็ม อะค่ะ เราก็จะได้ยินเสียงแบบ Green Wave ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยในสมัยก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ไอ้การที่เราไปจูนนั่นแหละคือสิ่งที่เราได้รับ เพราะฉะนั้นภาพรวมที่ฟ้าอยากจะพาทุกคนไปเข้าใจก่อนว่า Manifest อะไม่ใช่ส่งว่าฉันอยากได้บ้านแบบนี้รถแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ แต่มันต้องกลับมาถามว่าตอนนี้ฉันกำลังส่งคลื่นอะไรไป ไอ้คลื่นวิทยุของฉันน่ะมันกำลังส่งอะไรไป ทีนี้ทุกคนดูอันนี้ค่ะ คือคลื่นของมนุษย์อะค่ะ ที่ถูกส่งออกไปเนี่ย มันคือไอ้วงกลมที่ล้อมรอบทุกคนเห็นไหมคะ เขาเรียกว่าเป็น electromagnetic field electromagnetic field ก็คือเหมือนคลื่นวิทยุที่ฉันถูกส่งออกไป ซึ่งไอ้คลื่นเนี้ยค่ะ มันมาจากสองแหล่ง หนึ่งก็คือส่วนของหัว ก็คือส่วนของสมองค่ะ และสองก็คือส่วนของหัวใจ ที่เราเคยได้ยินแบบที่เขาตีดๆในในละครต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือคลื่นที่เราถูกส่งออกไป แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าคลื่นที่มาจากหัวใจนะคะ มากกว่าสมองนะคะ ความแรงมากกว่าสมองเนี่ยถึง ห้าร้อย เท่า นั่นหมายความว่าไอ้คลื่นเรดิโอ คลื่นวิทยุที่เราถูกส่งออกไปอะค่ะ แก่นสำคัญที่ทุกคนจะต้องแบบกลับมารู้อะ มันคือเฮ้ยไอ้คลื่นส่วนใหญ่ที่ฉันถูกส่งออกไปอะค่ะ มันคือคลื่นที่มาจากหัวใจ นั่นก็คือคลื่นของความรู้สึกวันนี้เลยไม่ได้สำคัญว่าภาพที่เราต้องการอะค่ะ มันคืออะไร ไม่ใช่แค่แบบบ้านแบบขนาดไหน หรือว่ารถขนาดไหน แต่มันคือจะต้องกลับมาถามว่าวันนี้ฉันรู้สึกยังไง ซึ่งวันนี้นะคะ ฟ้าจะพาทุกคนค่ะ เข้าไปว่าในกระบวนการที่เราจะปรับความรู้สึกอะ เราจะเอาความรู้สึกตรงเนี้ย ซึ่งเรารู้ว่าเนี้ยมันคือแก่นในการที่เราจะส่งสนามพลังงานออกไปใช่ไหมคะ เราจะเอาความรู้สึกอันเนี้ยค่ะ มาเปลี่ยนเป็นกระบวนการสร้างภาพเพื่อแฮกสมอง แล้วทำให้เราอะเหมือนเป็นเสาส่งสัญญาณที่แข็งแรง และเป็นเสาส่งสัญญาณที่ถูกต้องเพื่อให้เราได้รับในสิ่งที่เราต้องการค่ะ ซึ่งฟ้าบอกก่อนว่าอันเนี้ยอาจจะแบบไม่ใช่เป็นสูตรสำเร็จนะ แต่ว่าฟ้าได้ทดลองกับตัวเอง ด้วยความที่ฟ้าก็เป็นมนุษย์สายตรรกะเหมือนกันค่ะ เวลาที่เราเป็นสายหัวสายตรรกะเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยรู้สึก ทุกคนลองค่อยๆเช็คก็ได้ค่ะ ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่แบบชอบวางแผนหรือว่าทำอะไรต้องมีเหตุมีผลน่ะ เราจะแบบเหมือนนึกภาพไม่ค่อยได้อะค่ะ เหตุผลเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมองมนุษย์อะเราจะทำงานสองฝั่ง เรามีซีกซ้ายซีกขวาถูกไหมคะ ในสมองซีกซ้ายเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับสายตรรกะ ส่วนซีกขวาเป็นเรื่องของจินตนาการ เป็นเรื่องของครีเอทีฟ ความคิดสร้างสรรค์ ทีเนี้ยเวลาที่เราอะใช้สมองฝั่งหนึ่งมากเกินไปอะค่ะ และเราไม่ได้ไปเปิดการใช้งานของอีกฝั่งหนึ่งอะ มันทำให้คนที่ตรรกะเยอะๆ คิดเยอะๆอะ เราไปชินกับฝั่งหนึ่ง มันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะนึกภาพหรือว่า visualization ได้ค่ะ ทีนี้มันจะมีจุดที่ฟ้าอยากจะแทรกให้ทุกคนนิดนึงนะคะ ว่าแบบ เออ แล้วการนึกภาพอะ มันเป็นกระบวนการไหนของการที่เราจะแบบ manifest จริงๆกระบวนการ manifest อะค่ะ มันจะมีกระบวนการตั้งแต่การขอใช่ไหมคะ การขอก็คือการส่งออกไป คลื่นที่เราส่งออกไปคือการขอ ไม่ใช่ขอว่าจะเอาอะไร แต่เป็นการขอว่าฉันกำลังส่งอะไรไป ขอต่อมาเชื่อ เชื่อเนี่ยนำมาสู่การลงมือทำ นำมาสู่การใช้ชีวิตและทำให้เราได้รับค่ะ ในการที่เราส่งภาพหรือว่าจินตนาการต่างๆอะค่ะ มันเป็น step ของการส่ง เพราะว่าภาพที่เราแบบต้องการ ความรู้สึกที่เราส่งออกไปอะค่ะ มันเหมือนเป็น จี พี เอส อะที่สุดท้าย จี พี เอส เนี้ยมันจะทำให้เกิด synchronicity หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆ เวลาที่เราไปใช้ชีวิตอะและทำให้กระบวนการ manifest อะค่ะเกิดขึ้นได้จริง ทีนี้คนเห็นภาพรวมแล้วใช่ไหมว่า อ๋อ การ manifest เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ เป็นกระบวนการส่งออกไป ส่งมาจากหัวเอย มาจากหัวใจเอย ซึ่งแก่นหลักก็คือเรื่องของหัวใจ หรือว่าความรู้สึก ทีนี้การที่เราจะต้องนึกภาพ หรือว่าการจินตนาการเป็นกระบวนการของการส่ง เหมือนเป็นใบเบิกทาง เป็น จี พี เอส ที่ทำให้เราอะค่ะ สามารถ manifest ได้ง่ายขึ้น ทีนี้นะคะ ฟ้าจะพาคุณนะคะ เข้าไปสู่ สาม ขั้นตอนในการสร้าง My Movie หรือว่า สาม ขั้นตอนในการสร้างภาพ เพื่อทำให้คุณนะคะ สามารถสร้างภาพได้ รู้สึกได้ และ manifest ได้จริงค่ะ อันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะไปสร้าง My Movie ทุกคนลองเอากระดาษมาแผ่นหนึ่งนะ แล้วก็ลองเขียนออกมาในเชิงวัตถุเลย เขียนแบบไร้สาระไปเลยว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ฉันต้องการอะไร ยังไม่ต้องกังวลว่า เฮ้ย อันนี้มันจะเป็นสิ่งที่อยากไหม หรือว่าฉันจะรู้สึกได้ไหมอะค่ะ เขียนมาก่อน เช่น อยากได้บ้าน บ้านเป็นแบบนี้ อยากได้ยอดภายในสิ้นปีนี้เป็นแบบนี้ หรือว่าอยากจะพาครอบครัวไปเที่ยว อยากได้รถแบบนี้ เขียนสิ่งที่อยากออกมาเลยค่ะ เขียนเป็นแบบฟรีเลยนะ เขียนออกมาก่อนนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะเอาสิ่งนั้นนะคะ ออกมาทำ My Movie ที่ทำให้เรารู้สึกแก่นของ My Movie ไม่ใช่แค่ภาพที่แบบจะเอาอะไร แต่คุณจะต้องให้ภาพนั้นสั่นสะเทือนถึงความรู้สึก อันนี้เป็นจุดที่หลายคนติดมากนะคะ เวลาที่เราแบบได้ยินกฎแรงดึงดูดมาก่อนหน้านี้ เราก็จะพูดแค่มุมว่าแบบ เฮ้ย อันเนี้ยจะเอารถยี่ห้อนี้ จะเอาบ้านแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ มันกลายเป็นสิ่งที่เราจะเอา แต่กระบวนการ manifest ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าโลกแห่ง vibration หรือว่าโลกแห่งความถี่ โลกแห่งพลังงานเนี่ย เขาไม่รู้หรอกว่าคุณอยากได้อะไร โลกแห่งความถี่จับด้วยความรู้สึก แก่นของ My Movie ไม่ใช่แค่คุณจะเอาอะไร แต่แก่นของการสร้างภาพหรือ My Movie คือสิ่งเหล่านั้นนำมาซึ่งความรู้สึกอะไรค่ะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกนะคะ เอากระดาษแผ่นหนึ่งมาเขียนก่อน โดยที่เขียนไปเลย ไม่ต้องคิดว่าแบบโอ๊ยมันจะดูไร้สาระหรือเปล่านะคะ ไม่มีความฝันใดที่ไร้สาระ ไม่มีความฝันที่ใหญ่เกินไป เมื่อเราค่อยๆเดินไปค่ะ สักวันมันก็จะเป็นวันของเราจริงๆนะคะทีนี้หลังจากที่คุณเขียนออกมาแล้วใช่ไหมคะ step แรกในการสร้าง My Movie ก็คือเลือกอารมณ์หรือว่าการเลือก emotion ค่ะ คือไอ้ทุกอย่างที่คนเขียนมาค่ะ ลองเลือกมาหนึ่งความรู้สึกที่เราจะลองเอาความรู้สึกนั้นมาสร้างภาพหรือว่า My Movie มันไม่ใช่แค่แบบว่า โอเค สิ้นปีนี้ฉันจะมีชีวิตที่ดีอย่างเงี้ย เวลาที่บอกว่ามีชีวิตที่ดีอะค่ะ ให้ทุกคนลอง ลองนั่งกับตัวเองเงียบๆ และลองดูว่าไอ้คำว่าชีวิตที่ดีอ่ะ หรือว่าชีวิตที่เราแบบประสบความสำเร็จแล้วอ่ะ มันเป็นชีวิตที่มีความรู้สึกแบบไหน เช่น เป็นความรู้สึก peaceful รู้สึกสงบในใจ รู้สึกได้รับความรัก รู้สึกซาบซึ้ง รู้สึกสนุก เห็นปะ คือ pick up เลือกมาหนึ่งอันที่เป็นหนึ่งความรู้สึก อย่าแบบกระจายความรู้สึกอะค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะแบบไม่ได้โฟกัส เพราะฉะนั้นนะคะ ขั้นตอนแรกของการที่เราจะเริ่มค่อยๆฝึกทำ My Movie นะคะ ก็คือการที่เราลองเลือกหนึ่งความรู้สึกที่เราต้องการให้เกิดขึ้นมาในอนาคตค่ะหลังจากที่เลือกมาแล้วนะคะ สอง ก็คือการนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นค่ะ อันนี้มันจะเกี่ยวข้องกับการทำงานของสมองอันนึงนะคะ ที่เราเรียกว่า limbic system limbic เนี่ยเขาเป็นศูนย์การทำงานของอารมณ์ ทีเนี้ยความพีคของสมองส่วนนี้ก็คือว่าสมองส่วน limbic เนี่ยค่ะทุกคนไม่สามารถแยกได้ว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เป็นความทรงจำของอดีตหรือเป็นสิ่งที่ visualize นึกภาพในอนาคต สิ่งที่เขารับรู้ได้คือ signal ค่ะ หรือว่าสัญญาณ ไม่สำคัญว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือว่าเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดในอนาคต หรือเกิดขึ้นไปแล้วในอดีต แต่เขาสำคัญที่ signal ค่ะ signal หรือว่าสัญญาณเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อได้รับผ่านระบบประสาทสัมผัสทั้งห้าอ่ะทุกคนอาจจะแบบเฮ้ย signal อะไรวะ แบบมันดูงงๆใช่ไหมคะ คุณเคยดูหนังแล้วคุณร้องไห้ไหม เออ ที่แบบว่ามัน มันซาบซึ้งใจจังเลยอะค่ะ ทั้งๆที่เรื่องนั้นมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่แบบเกี่ยวข้องกับคุณก็ได้อะ หรือว่าแบบคุณอาจจะเลือกที่จะ pause วิดีโอนี้แป๊บหนึ่งอะค่ะ แล้วลองนั่งกับตัวเองเงียบๆอะ แล้วลองดูดีว่าวันที่ฉันรู้สึกสงบใจอะ ภาพอะไรในอดีตที่ถูก pop up ขึ้นมาบ้าง แล้วเวลาที่คุณอะนึกถึงเหตุการณ์นั้นอะ คุณรู้สึกแบบนั้นไหม ทุกคนนี้เป็น keyword มากนะ ในเมื่อสมองไม่สามารถแยกอดีต แยกปัจจุบัน และแยกอนาคตได้ คุณจะต้องจัดการสัญญาณที่ส่งหาเขาค่ะ เพราะว่าเขาแยกไม่ได้นั่นเอง ทีนี้พอเขาแยกไม่ได้ใช่ไหมคะ สำหรับฟ้า ฟ้ารู้สึกว่าการที่เรา recall หรือว่าการที่เราแบบนึกความทรงจำที่เกิดขึ้นในอดีตอะค่ะ ในสายตรรกะ มันง่ายกว่าการที่เรา visualize หรือว่าอารมณ์ความรู้สึกที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นในอนาคตคุณเก็ตปะ เพราะว่าในอดีตอะเราเคยเจอเหตุการณ์นี้มาแล้วอะ แต่ส่วนมากเราจะไม่ค่อยจดจำเหตุการณ์ดีๆ เรามักจะจำเหตุการณ์ที่เจ็บปวด ตอนที่เราแบบอกหัก ตอนที่เราแบบเออโดนแบบหักหลังโดนทอดทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อารมณ์เชิงลบเขามักจะเข้มข้นกว่า แต่ทุกครั้งที่คุณนึกถึงอะคุณก็รู้สึกใช่ปะ แก่นคือความรู้สึกค่ะ เพราะฉะนั้นพอเราได้จากจากเดิมเราลองเขียนออกมาใช่ไหมคะ เป็นวัตถุที่เราต้องการเนาะ จากวัตถุที่เราต้องการเราลองหยิบหนึ่งอารมณ์ เช่น เราจะหยิบอารมณ์ซาบซึ้งใจก็ได้ เป็นอารมณ์ในเชิงสูงใช่ไหมคะ หยิบออกมาว่า โอเค ฉันจะลองเอา My Movie ของฉันเนี่ยในอารมณ์ซาบซึ้งใจ ต่อมาปุ๊บ คุณลองเอาอารมณ์เนี้ยไป recall เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตว่าไอ้อารมณ์ก้อนเนี้ยเราเคยมี moment อย่างนี้ตอนไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่อารมณ์ที่ฟ้าใช้แบบ visualization หรือว่าการทำ mind movie ของตัวฟ้าเองอะ่ะ มันเป็นแบบ peaceful ฟ้าอาจจะไม่ได้แบบเป็นสาย enjoy ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่จะเป็นสายนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นแบบ peaceful แล้วฟ้าก็จะแบบเห็นตัวเองในอดีตในท่ามกลางธรรมชาติ หรือว่าตอนที่ฟ้าแบบนั่งคนเดียวเงียบๆในบ้านหรือว่าหลังบ้านก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นให้เอาก้อนความรู้สึกนี้ไปนึกถึงเหตุการณ์ในอดีต แต่ถ้ารู้สึกว่าฉันแบบตรรกะมากๆ นึกไม่ออกสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ลองหารูปก็ได้ค่ะ ลองไปดูรูปตัวเราเองบางทีที่เราแบบไปเปิดรูปเก่าๆ ที่เราเคยถ่ายกับคนที่เรารัก เราอยู่กับคนที่เรารักอะไรเงี้ย พวก recall memory ต่างๆเนี่ยจะถูกฟื้นขึ้นมาค่ะ แล้วลองใช้รูปนั้นที่ remind ความรู้สึกนั้น มันจะทำให้เกิดความรู้สึกนั้นนะคะ ซ้ำๆ หรือถ้าไม่ได้จริงๆ ฉันแบบว่าสายตรรกะมากๆเลย ลองไปดูหนังดู ลองไปอยู่ใน moment อื่นที่ทำให้เราแบบไม่ต้องคิดดู ใช้การดูหนังหรือว่าเลือกหนังที่นำมาซึ่งความรู้สึกนั้นค่ะ ต่อมานะคะ step ที่สามนะคะ ก็คือการที่เรา visualize future ค่ะ หรือว่าการที่เรานึกภาพอนาคต จากตอนแรกนะคะ เลือกอารมณ์ไปนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นเพื่อสร้างความรู้สึกขึ้นมาก่อน อันสุดท้ายนะคะ คือเอาความรู้สึกนั้นค่ะ ไปสร้างภาพในอนาคต คุณเอาความรู้สึกเป็นแกนกลาง เช่นความรู้สึกแบบลองดูว่าไอ้ภาพในอดีตอะที่เรารู้สึกซาบซึ้งใจหรือว่าเรารู้สึกสนุกอะค่ะ เรากำลังทำอะไรอยู่ เราอยู่กับใคร เราอยู่ที่ไหน เพราะว่าสิ่งนั้นอะมันคือสัญญาณที่มากระตุ้นสมองค่ะ แล้วเราค่อยเอาสิ่งนั้นนะคะมาเปลี่ยนฉากเป็นสิ่งที่เราต้องการ ซึ่งอันเนี้ยฟ้าแบบฟ้าใช้เลยนะ เมื่อปีที่แล้วอะค่ะ คือฟ้านั่งขับรถอยู่ แล้วตอนนั้นนะเพิ่งเริ่มทำช่องด้วยทุกคน คือมันก็ยังไม่ได้รู้ว่าสุดท้ายเราจะแบบได้เงินป่าวะ หรือว่าเราจะได้ชีวิตที่เราต้องการไหม คือฟ้าเพิ่งสอน Manifest แรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พูดเรื่องนี้แรกๆ แล้วตอนนั้นน่ะเหมือนฟ้าก็อยากลองเรื่องนี้ ฟ้าก็เลยนั่งอยู่ แล้วฟ้าก็บอกว่าเออฟ้าเห็นเงินเท่านี้นะ แล้วฟ้าเห็นตัวเองค่ะ ไปเที่ยวกับครอบครัวที่ชายหาดหัวหิน แล้วก็นั่งอยู่ริมทะเลด้วยความรู้สึกที่แบบเอ้ยขอบคุณตัวเองว่าทำได้แล้วนะอะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นอีกหนึ่งปีอะค่ะ หนึ่งปีฟ้าก็ไปอยู่ตรงนั้น แล้วก็พูดกับตัวเองว่าทำได้แล้วนะในคืนแบบฟูลมูนจริงๆอะไรเงี้ย ซึ่งอันนั้นอะมันไม่ได้เกิดจากแค่ว่าแบบฉันจะเอาอะไร แต่มันเริ่มจากสารตั้งต้นของความรู้สึกว่าในตอนที่ฉันไปอยู่ตรงนั้นอะฉันอยู่ด้วยความรู้สึกแบบไหน ทุกคนเอาความรู้สึกอะค่ะนำไปก่อน แล้วค่อยไปแบบเปลี่ยนฉากให้เป็นสิ่งที่เราแบบต้องการ แต่สิ่งหนึ่งอะที่ฟ้ารู้สึกว่าหลายๆคนติดอะค่ะ คือให้ลองเอาภาพที่เราจะ visualize อะไม่ต้องไกลมากก็ได้ค่ะ มันจะมีภาพใหญ่ ในชีวิตที่อาจจะเป็น mission ในชีวิตของเราอะค่ะ ที่แบบมันอาจจะแบบใช้เวลา สอง ปี สาม ปี ห้า ปีที่มันจะเกิด แต่ฟ้าอยากให้ซอยเป้าหมายนั้นอาจจะเป็นแบบสิ้นปีนี้ หรือว่า หก เดือน หรือว่าใน หนึ่ง ปีนี้อะค่ะ เพราะว่าไอ้เป้าหมายสั้นๆ ที่เราแบบจะไปเฉลิมฉลองกับตัวเองอะมันรู้สึกว่ามันแบบตื่นเต้นกว่า ใน ในความรู้สึกฟ้านะมันรู้สึกสนุกว่า เฮ้ย ในตอนที่แบบเป็นปีใหม่ที่เราจะไปแบบ Happy New Year ไป celebrate อะเราจะ celebrate หรือว่าเราจะเฉลิมฉลองกับตัวเองที่ไหนดีนะ หรือว่าตอนนั้นฉันจะพูดกับตัวเองว่ายังไงดีนะ หรือว่าบางทีฉันก็เตรียมของขวัญให้กับตัวเองแล้ว คือมันดูแบบสนุกอะค่ะ มันมีชีวิตชีวามากกว่า เพราะฉะนั้น step ที่สามอะมันคือการที่คุณอะค่ะ visualize หรือว่าการนึกภาพอนาคตแหละ แต่ให้ภาพอนาคตนั้นนะเป็นอนาคตที่มันไม่ได้ไกลมาก แล้วจากภาพนั้นคุณค่อยๆกลับมาย้อน step back ขึ้นมานิดนึงว่าในความรู้สึกนั้นอะคุณอยู่ที่ไหน อยู่กับใคร แล้วตอนที่อยู่อะอยู่ด้วยแบบ moment การเคลื่อนไหวแบบไหน แล้วสุดท้ายอะค่ะ ร่างกายของคุณรู้สึกยังไงค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราจะสร้าง My Movie ได้ มันไม่ใช่แค่ภาพที่ฉันจะเอาอะไร ฉันอยากได้อะไร แต่ภาพนั้นนำมาซึ่งความรู้สึกอะไร ฟ้าสรุป step ให้นะคะ หนึ่งก็คือลองเลือกอารมณ์สักหนึ่งอารมณ์ค่ะ ที่เราจะลองสร้างภาพ My Movie นะคะ อันที่สองลอง remind เนอะนึกถึงความทรงจำในอดีตที่เคยเกิดขึ้น และลองดูว่าความรู้สึกเนี้ยที่เราเกิดขึ้นนะคะ เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบไหน เราอยู่กับใคร เรากำลังทำอะไรอยู่ และสามคือ visualize อนาคตค่ะ แล้วก็เอาความรู้สึกนั้นเนี่ยมานึกถึงอนาคตด้วยควรจะเป็นแบบอนาคตใกล้ๆ เพื่อทำให้เรารู้สึกว่ามันสนุก มัน enjoy มันแบบมีความเป็นไปได้ค่ะ สุดท้ายนะคะ มากกว่าการนึกภาพใดๆ คือการที่คุณค่อยๆลืมตาขึ้น แล้วก็ออกไปใช้ชีวิต เพราะสุดท้ายอะค่ะ เราจะส่ง จี พี เอส แบบไหนอะ ก็คือการที่เราปักหมุดว่าเราจะไปไหน แต่สุดท้ายอะค่ะ เราเองนั่นแหละจะเป็นคนที่จะต้องจับพวงมาลัย เราก็เลือกที่จะขับรถไปด้วยตัวเราเอง และขับนานพอเราถึงจะสู่จุดหมายปลายทางที่เราต้องการ สุดท้ายนะคะ ก็ขอให้ทุกคนค่อยๆออกไปใช้ชีวิต ไปอยู่กับความสนุกที่จะค่อยๆส่งหาทุกคนนะคะ และเรามีชีวิตที่ abundance ไปด้วยกันค่ะ